นี่ครับมันก็จะเป็น cutscene นะครับเวลาเราขับมาถึงที่หมายสักพักหนึ่ง นี่ครับมันก็จะเป็นการแนวเหมือนแบบ มาค้ายาเสพติดกันนะพวกนี้ครับเห็นไหมครับเนี่ย นี่ครับวันนี้เราจะมาปล้นเงิน 200,000 นะครับ <laughs> สวัสดีครับผมสวัสดีทุกคนนะครับวันนี้ผมก็จะมารีวิวและแจก mod เกม GTA San Andreas บนมือถือกันอีกแล้วนะครับผม mod ที่ผมจะมารีวิวและแจกวันนี้ก็คือ mod ภารกิจใหม่นะครับผมถ้าเกิดใครสนใจ mod นี้ก็สามารถดาวน์โหลดได้ที่ใต้คลิปนี้นะผมส่วนวิธีการลง mod นี้ก็จะอยู่ท้ายคลิปนี้เช่นเคยนะผมก็ mod ภารกิจใหม่ก็จะเป็น mod แนว ปล้นเงินพวกทำ พวกมาเฟียนะครับผมพวกมาเฟียต่างๆก็ วิธีที่เราจะไปปล้นเงินมาเฟียก็คือเราจะต้องกดไปที่แผนที่นะครับทุกคนสังเกตไหมว่า คำว่า CJ มันมีไอคอนอยู่2อันเห็นไหม มันจะมีไอคอนตรงนี้ครับเห็นไหมCJ อีกตรงนึง แล้วก็อันนี้คือไอคอน CJ ปกตินะครับอันนี้คือภารกิจไอคอน CJ ปกตินี่ครับให้เราเลื่อนมาเนี้ย ให้เรามาตรงนี้ครับมาตรงที่ CJ ตรงนี้ตรงที่ผมกระพริบเนี่ย ให้เราว้าไปเลย โอเคนะครับเราจะไปแบบรับงานตรงนั้นนะครับผมเป็น ภารกิจ ใหม่ครับภารกิจเสริมอะไรพวกนี้โอเคนะครับพอมาถึงบ้านตรงนี้เราจะมารับงานแบบ อารมณ์แบบ เหมือนมารับงานกับมาเฟียอะไรสักอย่างนะครับ แต่ทำไมต้องเขียนว่า The President ด้วยวะ ก็แปลว่าแบบแนวประธานาธิบดีนะแต่มันทรงแบบไม่ใช่อ่ะครับผม ครับ เราแบบเหมือนเราไปยิงแบบพวกมาเฟียแล้วก็แบบ ชิงเงินมานะ โอเคนะครับทีนี้มันก็จะมีไอคอน สีเหลืองโผล่ขึ้นมาที่แผนที่นะครับดูได้ครับไปที่แผนที่นะครับ นี่ครับไอคอนสีเหลืองอ่ะเราก็มี กับคลิปนะครับอันนี้ไม่คือ location ที่เราจะต้องไปตรงนั้นนะครับ ก็โอเคนะครับวิธีไปที่เร็วที่สุดก็คือไม่พ้น warp อีกแล้ว warp ไป โอเคนะครับ warp มาแล้ว โอเคนะครับพอ warp มาตรงนี้ก็จะเจอปุ่มสีแดง วงกลมสีแดงตรงนี้นะครับให้เราเดินเข้าไปตรงนั้นนะครับ ตรงนี้เขาก็จะให้เราจัดการกับบอดี้การ์ดของพวก พ่อค้ายานะครับแนวพ่อค้ายาแนวมาเฟียอะไรพวกนี้ โอเคนะครับเขาให้แบบ sniper อันนี้อยู่ดีๆเขาก็ให้มานะครับภารกิจเนี่ย ก็คือว่าพอเรามาถึงตรงนี้เขาก็จะให้ sniper เรามานะครับก็ให้เราเดินเข้าไปนะครับ เสาะหัวบอดี้การ์ดไว้ก่อนนะครับ ปังอย่างนี้ครับ ทีนี้มันก็จะหยุดไปครับก็จะเป็นแนว cutscene ครับ นะครับ cutscene ไปแล้ว เป็น cutscene ครับเราจะต้องตามไอ้คนนั้นไปนะ โอเคนะครับ follow him โอเคตามเข้าไปครับ นะครับขึ้นรถ <laughs> ขึ้นรถลูกน้องไปเลยนะครับขับตามไปนะครับ ขับตามไปครับ ตรงนี้ผมก็ต้องขออนุญาตตัดไปนะเพราะว่า ตรงนี้เขาจะให้เราขับตามไอ้คันหน้าเราเนี่ยครับที่มันมีลูกศรสีแดงปักลงมาเนี่ยเขาจะให้เราขับตามไอ้คันนี้ไปเรื่อยๆนะครับ ไอ้ตรงนี้มันก็จะนานเกินไปมันก็จะกินเวลาคลิปเกินไปครับผมก็ต้องขออนุญาตตัดนะครับ โอเคนะครับพอ ขับมาได้สักพักหนึ่งครับไอตัว คนนั้นก็จะไปเข้าวงสีแดงครับแล้วก็เราก็จะออกมาอย่างนี้ครับ เฮ้ย นี่ครับมันก็จะเป็น cutscene นะครับเวลาเราขับมาถึงที่หมายสักพักหนึ่ง นี่ครับมันก็จะเป็นการแนวเหมือนแบบ เหมือนแบบมาค้ายาเสพติดกันนะพวกนี้ครับเห็นไหมครับเนี่ย นี่ครับวันนี้เราจะมาปล้นเงิน 200,000 นะครับ <laughs> โอเคครับรอ cutscene ไปนะครับโอเค ครับฆ่าเขาแล้วก็เอาเงินมาโอเคไป ครับนะครับไปมีรถของเราไงนะครับเวลาขับมาถึงตรงนี้ก็จะเป็น cutscene ครับ นี่ครับนี่ครับรถมัน มาจอดเทียบข้างตรงนี้เลย ทีนี้ครับ ก็เดินไปหลังนี้ครับ เราจะมาดักปล้นเงินมาเฟียกันนะครับ นี่ครับก็อยู่บนนี้ครับ ทำการเจรจากันอยู่นะครับ ไอ้ปืน AK47 นี้ก็เขาก็จะให้มาตอนที่เราถึงที่หมายแล้วนะครับเขาก็จะให้มาเลย ทีนี้เราก็ลุยครับ ลุยครับ อ้าว <laughs> AI บางทีบางคนมันก็ไม่สู้บางคนแม่งก็สู้นะครับ มันก็จะดูปักๆหน่อยครับ เฮ้ย ยิง ผมปล้นเงินมึงนะเฮ้ย เอาละครับสู้เหรอครับสู้สิ ปั๊บ ไอ้คนนั้นยังไม่ตายครับไอ้คนเสื้อขาว ยิงไอ้คนเสื้อขาวให้ตายครับโอเคนะครับ พอตายแล้วนะครับมันก็จะมีเห็นไหมครับทุกคน มันจะมีไอคอนเงินให้เรานะครับ ก้อนนี้ 200,000 นะครับเดินเข้าไปเลย ปั๊บอย่างเงี้ย mission pass นะครับ เราทำสำเร็จครับดูที่เงินเราสิครับผม มีอยู่ 200,000 กว่าบาทนะ 200,000แบบคือมาปล้นเงินพวกนี้ทีเดียวแม่ง ได้เลยครับผม 200,000เป็นวิธีการ ปล้นเงินมาเฟียกันนะครับทำลายรถทิ้งเลย ไอ้ตรงนี้ใครจะทำลายรถก็ได้หรือไม่ทำลายรถก็ได้นะครับ ผมก็จะเลือกที่จะทำลายไหนๆมาทำ โอเคครับทำลายทิ้งไป อันนี้ผมเลือกที่จะทำลายเฉยๆนะครับ รู้สึกว่าภารกิจนี้ก็จะทำได้ทีละครั้งนะครับ ก็คือจะต้องออกเกมแล้วก็มาทำนะครับ <laughs> ผมแนะนำว่าก็ให้ไปเซฟสักทีหนึ่งมันก่อนแล้วค่อยออกเกมแล้วก็มาทำใหม่ มันก็จะได้เงินแบบเยอะๆเลยได้ครั้งนี้ 200,000นะครับก็จะเป็น mod ภารกิจใหม่ครับ ก็ไม่มีอะไรซับซ้อนนะครับเราขับรถตามไอ้หมอนั่นมา พอมาถึงที่หมายเราก็มันจะ จัดการดักปล้นเงินพวกมัน แล้วก็ฆ่าแม่งทิ้งซะ โอเคนะผมเดี๋ยวเราไปดูวิธีการลงวันนี้กันนะครับ เรามาดูวิธีการลง mod ภารกิจใหม่กันเลยนะผมขั้นตอนแรกก็ให้ท่านผู้ชมไปดาวน์โหลดไฟล์ mod ที่ผมทิ้งไว้ให้ใต้คลิปมานะผมพอดาวน์โหลดไฟล์ mod มาเสร็จก็ให้ท่านผู้ชมเตรียมแอปแตกไฟล์เอาไว้นะผมแอปแตกไฟล์นี่ใครจะใช้เป็นแอปไหนก็ได้นะครับตามสบายถ้าเกิดใช้ไปแล้วนะ ส่วนตัวผมก็จะใช้เป็นแอปZArchiver นะผมถ้าเกิดใครกลัวงงก็ ใช้แอปนี้ตามผมก็ได้นะแอปนี้ก็มีดาวน์โหลดอยู่ที่ใต้คลิปผมเช่นกันนะPlay Store ก็มีครับ โอเคนะพอดาวน์โหลดไฟล์ mod เสร็จเตรียมแอปเสร็จก็เข้าที่แอปแตกไฟล์นะจากนั้นก็เข้าไปที่แฟ้มดาวน์โหลดนะครับเพราะว่าผมทิ้งเป็นลิงก์MediaFire ถ้าคุณดาวน์โหลดผ่าน Google Chrome เนี่ยมันก็จะอยู่ในแฟ้มดาวน์โหลดนะครับ เข้ามาเราจะเจอกับ mod ภารกิจใหม่นะผมขั้นตอนแรกก็ให้เรากดแตกไฟล์ไปที่ไฟล์ mod ภารกิจใหม่นะครับหรือกดจิ้มไปที่ไฟล์ mod นะ พอจิ้มเสร็จมันก็จะขึ้นเป็นหน้าแบบนี้นะผมจากนั้นก็ให้เราเลือกไปที่คำสั่งที่2นะครับ extract here พอแตกไฟล์มาเสร็จเราก็จะได้กับ แฟ้ม mod ภารกิจใหม่มาผมก็กดเข้าไปที่แฟ้มนั้นเราจะเจออยู่ทั้งหมด หนึ่งแฟ้มนะครับก็จะเป็นแฟ้ม com.rockstar game gta sa นะข้างในก็จะเป็นไฟล์ geo นะครับผมก็ไม่มีอะไร ก็ขั้นตอนต่อไปก็ให้เรากดค้างที่แฟ้ม com.rockstar game gta sa ครับ พอกดค้างเสร็จมันก็จะขึ้นเป็นหน้าแบบนี้นะผมจากนั้นก็ให้เราเลือกไปที่คำสั่ง ที่ 5 นะครับ cut cut dir นั่นเอง พอเลือกเสร็จก็ให้เรากดปุ่มย้อนกลับโทรศัพท์ของเรานะครับ กดอีกจากนั้นก็เข้าไปที่แฟ้ม Android จากนั้นก็เข้าไปที่แฟ้ม Data จากนั้นก็กดปุ่มวางได้เลยปุ่มวางก็จะอยู่ ขวามือด้านล่างนะครับ ปุ่มสีเขียว โอเคนะผมก็เสร็จสิ้นแล้วนะผมสำหรับการ ลง mod ภารกิจใหม่นะครับผมภารกิจใหม่ภารกิจเสริมก็แล้วแต่ใครจะเรียกนะครับผมก็โอเคนะครับ ก็เป็นยังไงกันบ้างครับผมถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกด Like เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมได้ทำคลิปต่อไปด้วยนะครับผมถ้าเกิดใครยังไม่ได้กด Subscribe และกดกระดิ่งก็ฝากกด Subscribe และกระดิ่งไว้นะผมเพื่อจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆของผมนะแล้วก็อย่าลืมกด Share นะครับผมถ้าเกิดมีอะไรผิดพลาดไปผมก็ต้องขออภัยณที่นี้ด้วยนะผมก็ขอบคุณทุกคน ที่รับชมนะครับ เอาไว้แล้วไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะผมวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผมก็ สวัสดีครับ